สิบแปดใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
ไม่ผมมานั่งคิดว่าผมพี่หนาเราอยู่อีกหลายปีนะกว่าจะถึงเนี้ย <laughs> เราอยู่อีกหลายปีนะกว่าจะถึงอย่างเงี้ยครับ
ไม่ อีกหน่อยเขาอาจจะปลดระวางเราก่อนหนุ่มสาวชุดนี้นะ
ครับ ผมไม่กล้าเล่นเนี่ยผมไม่กล้าล้อเล่นเลยอะรู้แบบว่าเป็นอะไร กลัวนรกกินหัวเหลือเกิน
ไอ้วันนี้วันนี้หนุ่มสาวอายุสิบแปดอนุญาตได้
<laughs> ครับ ครับผมนะครับ ครับ <laughs> ก็วันนี้เป็นคืนวันแรกนะครับในเทศกาลสงกรานต์พระประแดงนะฮะเป็นบอดสะบ้าคืนแรกนะฮะมีทั้งหมดสามคืนนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะฮะที่
ค่ะ อ้าว ค่ะ
มีเวลาว่างก็เรียนเชิญมานั่งดูประเพณีของชาวมอญพระประแดงของเรา
โอ้รู้สึกน้องน้องพีทเราจะเรียบร้อยมากเลยนะคะ
ครับผม ฮะน้องเพชรบอกลมมันแรงฮะลมมันแรง ครับ
ปกติแล้วนะคะหนุ่มสาวเวลาคุยกันจะต้องนั่งพับเพียบแต่วันนี้เนื่องจากว่าสาวน้อยหนุ่มน้อยของเรานะคะอายุสิบแปดก็ขออนุญาตนะคะนั่งพับเพียบไม่ลงนะคะเดี๋ยวนั่งแล้วลุกไม่ขึ้น
ไม่ใช่เดี๋ยวน็อตหลุดเหรอครับผม
มีอะไรคะ ไม่พี่พี่ หนูอะยังยังไม่เห็นเลยมีใคร
ไม่รู้สึกว่าตาต๊อกนี่มีปัญหาทุกครั้งเลยเนี่ยฮะ
มีมีใครเห็นบ้างไหมมีใครเห็นปะ
ฮะ
ไม่เห็น
ฮะไม่เห็นเนี่ยเอออย่ามีปัญหาที่ทำตัวอย่ามีปัญหาเออนั่งให้ดีนั่งให้ดี เออใช้ได้
ไม่ก็พี่ต๊อกก็อย่าอย่าใจร้ายกับน้องนะสิคะยังไม่ได้มาให้มาทะเลาะกันนะ สัญญาว่าไงคะ
อ๋อเตรียมตัวเอาคืนเตรียมตัวเอาคืน
ไม่ ไม่สุภาพไม่สุภาพ
ครับ นะ
นะคะ อ่ะเชิญเชิญแม่เมืองค่ะ อ๋อมีเฉลยไหมคะ เอามาเจรจาก่อนค่ะ นะคะเมื่อเล่นท่าแรกนะคะทิมเติงครบทั้งเจ็ดท่านแล้วนะคะก็มีการเจรจานะคะเพื่อเอ่อขอ
ถ้า ท่าต่อไปนะครับ ท่าท่า ท่าต่อไปคือให้ให้ฝ่ายแม่เมืองเนี่ยนั่งพระเพียบให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ดีดดีดสะบ้าสามครั้งครั้งที่สามเนี่ยให้ถูกผลสะบ้า ของของฝ่ายตรงข้ามใช้ดีดใช้ดีดครับนั่งลงใช้ดีดใช้ดีดที่เมืองที่เมืองไปไปตรงเมืองไปที่เมืองถอยไปอีกครับถอยไปอีกครับถอยไปอีกครับ
โอ้ บอกให้ดีตั้งแต่ต้นเมืองนะคะ
ถอยไปอีกครับ ถอยไปอีกก็ดีดสามครั้งครับ
ค่ะ
ดีดสามครั้ง
นะคะการเล่น
เอา
นะคะท่าด้วยการวางผลสะบ้าที่ต้นเมืองแล้วก็ดีด
เรียนสามครั้งแล้ว เอ่อ ให้ไปหน่อยไปให้
นะคะสองครั้ง
แค่เสาสามครั้ง
แล้วก็ดีดครั้งที่สามให้โดนนะคะทาง
เอ่อ
ครับ
หมู่บ้านตาของเรานะคะเรียกชาติท่านี้ว่าท่าอีโช
อีโชครับผมอีโชครับ
นะคะ
เสียงเสียงโป้หัวจุดโป้ป้ายจุดกระแตแม่เนจะ
อ้าว
บ้าไม่ใช่
อ่า
ฟังออกไหมครับ
ไม่
<laughs> ครับอันนี้เราก็ต้องเข้าประเพณีนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นประเพณีของชาวมอญนะฮะ
ป้ายจุดใช่
ค่ะ
จะจะต้องมีเสียงซาวแท็กเข้ามาผสมเข้าไปในนี้ด้วยนะครับ
อ่า
อ่ะ
ป้ายจุดใช่
อ่านะคะก็จะมีเทคเทคนิคเล็กน้อยเล่ค่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่าก็ก็ก็อาเลียงอ่ะอาเลียงอาเลียงเดินอ่ะมันแน่โตเชีย
อ่า หนุ่มบอกว่า
คือผมไล่
ชอบนะ
ผมไล่ให้กลับกลับไปที่เมืองเขานะเดี๋ยวจะเป็นลม
<laughs> มาหนุ่มเขาชอบที่สาวมีความฉลาดเฉลียวนะคะว่าอ่าพระปกติแล้วโดยแรงของสุภาพสตรีนะคะก็คงไม่สามารถที่จะดีดจนผลสะบ้าใหญ่ๆล้มลงได้นะคะ
โปโปโปป้ายจุดใหญ่ อย่า อย่าป้ายจุดใหญ่ อ่า อ่าอ่า เดี๋ยวแต่ไม่หันได้เลย
<laughs> อ๋อโดนโดนดินน้ำมันแล้วกระเทือนล้ม
ครับ ตกลงท่านผู้ชมไม่มีใครเห็นเลยใช่ไหมครับ เอา
ไม่พี่พี่อ่ะเนาะ
<laughs> เออ
ห้ามพูดไม่ได้
ไม่ไม่ใช่คู่ห้ามพูด ครับ อ่าครับทีนี้ห้ามครับกติกาใหม่ อ่าคู่ใครคู่มันนะ
ใช่กติกรตามตามใจพิธีกรค่ะ
อ่า
นะคะการดีดผลสะบ้านะคะถ้าหากว่าดีดแล้วเลยนะคะเลยผลสะบ้าของฝ่ายคู่ของเรานะคะก็ถือว่าถือว่าเสียนะคะถือว่าเสียเรียกว่าอุยนะคะ
อ่า
ครับผม
ค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตขัดจังหวะสักนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมบ่อนของเรานะคะท่านมีภารกิจจะต้องไปเยี่ยมเยียนบ่อนอื่นๆอีกหลายที่นะคะเดี๋ยวจะดึกจนเกินไปนะคะก็
ก็ขอขัดจังหวะแขกผู้มีเกียรติสนุกสนานรออีกสักครู่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีสนุกสนานต่อๆไปตอนนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านอดีตสสเรวดีรัศมิทัศน์นะครับครับ